Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกครั้งในรายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วๆค่ะ
จะหลุดจะรั่วยังไงแต่สาระความบันเทิงก็ยังมีเต็มเปี่ยมเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกๆวันพฤหัสบ่ายโมงครึ่งทางช่อง True4U
ค่ะวันนี้นะคะช่วง Talk of the Town ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ
ร้านกาแฟก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ร้านกาแฟที่จะพาไปมันมีความสำคัญยังไงเหรอพี่โบ
โอ้ยก็ร้านนี้นะ นอกจากกาแฟจะอร่อยแล้วนะ ร้านก็ตกแต่งแบบน่ารักที่สำคัญคนรักแมวต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าร้านกาแฟแห่งนี้อยู่ติดกับศูนย์อนุรักษ์แมว thai เลยล่ะ
แถวอัมพวา
ใช่ถูกต้อง
อ๋อดีเลยเฟิร์นชอบไปอัมพวา เวลาไปที่นั่นก็จะได้มีร้านนั่งชิลเพิ่มอีกหนึ่งร้านไง
ดีเลยค่ะ งั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะในช่วง Talk of the Town ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะโบจะพาคุณผู้ชมมาใกล้ๆกรุงเทพที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่เองนะคะ แล้วช่วงนี้ค่ะ สมัยนี้นะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะมีสถานที่อยู่ที่หนึ่งที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จะขาดไม่ได้เลย คุณผู้ชมลองคิดสิคะว่าเป็นอะไร ลองเดาดูเล่นๆค่ะ แทนเฉลยถูกต้องค่ะ ร้านกาแฟนั่นเองนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ การเดินทางนะคะ ร้านกาแฟเนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถแวะพักผ่อน นัดรวมตัว แวะนอนพัก แวะเข้าห้องน้ำแวะอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรจิปาถะตามที่เราต้องการได้เลยละค่ะ สมัยนี้นะคะคุณผู้ชมร้านกาแฟต่างๆนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาไปไกลมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการนะคะ หรือว่าการตกแต่งร้านค่ะ ซึ่งทำให้พวกเรานะคะมี option หรือว่ามีทางเลือกในการรับประทานหรือว่าดื่มกาแฟมากมายเลยค่ะ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมโบก็จะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ ที่มีการตกแต่งน่ารักไม่แพ้ใครเลยค่ะ ที่นี่เลยค่ะที่ The Kittens Coffee ค่ะ ที่ The Kitten Coffee แห่งนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับศูนย์อนุรักษ์แมว thai อัมพวาค่ะคุณผู้ชม ทางร้านนะคะ ก็เลยจัดธีมเป็นธีมแมวเลยค่ะ เพราะว่าคนที่มาเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์แมว thai นะคะ ก็สามารถมาจิบกาแฟต่อได้ที่นี่ โดยที่อารมณ์ต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ที่นะคะมีการตกแต่งเป็นแมวแบบหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่น รูปปั้นแมว รูปวาดแมว ตุ๊กตาแมว หรือว่าภาพวาดของแมวบนผนังด้วยนะคะ และที่นี่นะคะก็ยังมีส่วนของส่วนแอร์หรือว่าจะเป็นส่วน outdoor ที่ร่มรื่นทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกบรรยากาศได้หลากหลายเลยละค่ะ และที่นี่นะคะ นอกจากจะมีกาแฟและเครื่องดื่มที่อร่อยๆรอพวกเราอยู่ค่ะ ยังจะมีอาหารทั้งคาวและหวานด้วยนะคะ คุณผู้ชม ดูสิคะเต็มโต๊ะเลย นี่เริ่มจากจานนี้ก่อนเลยนะคะ คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซนค่ะดูแล้วอยากจิ้มไข่ให้มันฟูระเบิดออกมาเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะคือพิซซ่าไข่กระทะค่ะ ซึ่งเอาแบบความเป็นต่างชาตินะคะที่เป็นพิซซ่ามาผสมกับความเป็นอีสานบ้านเฮานะ น่ากินมากๆส่วนอันนี้นะคะก็คือสปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ ซึ่งเป็นอาหารฟิวชั่นนะคะ การเอาแบบผัดขี้เมาอะไรเงี้ยมาผสมกับสปาเกตตี้แบบฝรั่งๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือยำเกี๊ยวกรอบเบคอนค่ะดูแล้วก็แซ่บแล้วก็น่ากินมากๆเลยกรุบกรับกรุบกรับนะคะ ส่วนอันนี้มาอีกหนึ่งเมนูที่เป็นพิซซ่านะคะ เป็นพิซซ่าแซลมอนรมควันนั่นเองนะคะ มาดูแบบว่าแป้งบางๆกรอบๆนะ ส่วนของหวาน บอกเลยว่าน่ากินมาก อันนี้คือ Honey Toast นะคะ เป็นขนมปังดูนิ่มๆ มาเป็นตึกเลย แล้วก็พร้อมกับผลไม้สดๆ ที่ดูสดๆ จริงๆนะคะ น่ากินมากๆ มากับอันนี้ค่ะ เป็นวาฟเฟิลนะคะ ซึ่งโหแป้งดูเนียนดูนุ่ม คือเห็นแล้วยังไงก็อยากกินนะคุณผู้ชม แล้วก็ชอบ detail ตรงที่นี่เลยค่ะ มีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็วาดรูปเป็นแมวด้วยนะกินข้าวแล้วใช่ไหมร้านนี้เขาก็เป็นร้านกาแฟ เพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายให้เราได้เลือกกันนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยค่ะ เป็น Triple Choc Mocha นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่แบบผสมกับช็อกโกแลตเยอะๆสำหรับใครที่ชอบดื่มช็อกโกแลตนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คือ Mixed Berry นะคะ ก็เป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆ ผสมกันอยู่ในนี้ อันนี้ค่ะก็คือชาเขียวนม เป็นชาเขียวใส่นมค่ะ เหตุผลที่รีบอธิบายเร็วๆเพราะอะไร เพราะว่าอยากกินแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มเลยนะ เริ่มของคาวก่อนก็แล้วกัน พิซซ่า ดูกรอบแบบ ดูแป้งบางๆ ดูดี อร่อยอ่ะ มันคือพิซซ่าแล้วก็เหมือนกับไข่กระทะผสมกัน อร่อยมาก เข้ามาในปากข้าซะได้ดี อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน ใช้ได้เลยอ่ะ อร่อย ผลไม้สดมาก แล้วก็หวาน มี toast แล้วเราก็มี honey อร่อยมาก หอม กรอบนุ่ม มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะทำได้ไงอ่ะ เรียกได้ว่ากาแฟก็อร่อย อาหารก็อร่อย ขนมก็อร่อย บรรยากาศก็ดีดี เรียกได้ว่าทุกอย่างที่นี่ดีไปหมดเลยนะคะ แถมที่นี่นะคะทำกันเองในครอบครัวค่ะทำให้เขาสามารถใส่ใจได้ทุกรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกาแฟในอาหาร ในการตกแต่ง หรือว่าแม้กระทั่งการบริการลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสแวะมาที่อัมพวานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ รับรองว่าจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ อยู่ข้างๆ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยอัมพวานะคะ ใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราก็คงยังมี Talk of the Town ดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมอย่างนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ขนมอาหาร กาแฟเหลืออีกตึมเลยค่ะ เดี๋ยวโบขอไป enjoy ตัวเองก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นยังไงบ้างเขาตกแต่งร้านสวยไหม
ร้านน่ารักมากๆเลยไปดูแมวเสร็จแล้วก็มาจิบกาแฟต่อโอ้โหบรรยากาศดีไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอนเลย
คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะคะ สามารถแวะไปชมแวะไปเที่ยวแวะไปชิมได้นะคะ
สำหรับช่วงหน้าเป็นช่วง Passion แล้
วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชม
ว มีแน่นอนแต่ต้องอดใจรอสักครู่นะคะ โอ้โหกลิ่นหอมของกาแฟนะคะยังละมุนอบอวนอยู่ในรูจมูกของเฟิร์นอยู่เลยนะนี่พี่โบ
ยังไงล่ะอีกสักแก้วมะ
เอาแต่ว่าไม่ได้เอามากินนะเอามาวาดรูป
ฮะเอากาแฟมาวาดรูปได้ด้วยเหรอ
ใช่ไม่เคยเห็นละสิ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะในช่วง Passion ค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
คุณผู้ชมคะบรรยากาศบ่ายๆแบบนี้เนี่ยได้มานั่งในที่ที่บรรยากาศดีๆสวยๆจิบกาแฟหอมกรุ่นๆรสชาติเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยโอ้โหมันสุขใจสบายใจโล่งใจดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าพอมันโล่งใจแล้วเนี่ยจินตนาการมันเริ่มบังเกิดอยากจะไปเป็น artist วาดรูปสักผืนวาดรูปสักอันนึงไม่มีอุปกรณ์มีแต่จินตนาการทำไงดี
ทำได้สิคะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ทำได้ยังไงอะคะ
อุ้ยก็กาแฟที่คุณเฟิร์นดื่มนี่แหละ
เดี๋ยวกาแฟนี้เนี่ยนะ
สามารถใช้ ใช่สามารถวาดรูปได้เลย
กาแฟนี้สามารถนำมาเป็นสีวาดรูปได้
ใช่ค่ะ
มันได้ทำได้ยังไงอะคะมันได้จริงเหรอ
นะได้ได้ยงนี้เดี๋ยวครูจี๊ดจะสอนให้
ครูจี้จะสอน
ใช่ค่ะ
แล้วมันเริ่มต้นมาจากยังไงอะคะ
เริ่มต้นก็คือว่ามีศิลปินท่านหนึ่งอะนะคะก็เขาก็วาดรูปนี่แหละแล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วยพอดื่มกาแฟเนี่ยกาแฟเขาก็จะเหมือนไหลๆอยู่ตรงที่ก้นแก้วใช่ไหมคะพอเขายก
ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อเขาไปวางตรงรูป
เขาวางอยู่
อืม
พอเขายกขึ้นมาเขาก็จะเห็นวงของกาแฟที่มันแห้งแล้ว
ค่ะ เออ
มดไม่ขึ้นสองสีก็สวยเขาก็เลยลองมาวาดดูแล้ววาดแล้วก็อยู่ได้นานเป็นปีๆใช่เทคนิคนี้มา300ปีแล้วค่ะ
เออ เออ ค่ะ ไม่เลือนลางหายไป โอ้โห300 ปีแล้วน่าสนใจมากๆเลยครูจี้บอกว่าจะสอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นรบกวนฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยนะคะ
มีพื้นฐาน
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีเลย
ศิลปะไหมอุ้ยอย่างนี้ได้เลยได้เลยโอเค
อ๋อได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่าเราเอากาแฟไปด้วยเนาะโอเคค่ะเชิญค่ะไปเลยโอ้ขนมไปด้วยเผื่อเอาไปกินหิว
ได้ค่ะโอเค <laughs> โอเคค่ะ
เชิญค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วครูจี๊ดมาเราละเลงเลยดีกว่า
โอ้ยอย่าพึ่งนะ
เอาทำไมอะคะ
จะบอกว่ากาแฟแบบที่น้องเฟิร์นทานนะคะจะใช้ไม่ได้เพราะมันมีนมกับน้ำตาล
อ๋อกาแฟที่ใส่นมน้ำตาลครีมเทียมอะไรไม่ได้เลย
อ่า ก็จะไม่ได้ไม่ได้เลยเพราะว่าก็เดี๋ยวมดขึ้นด้วย <laughs> นะคะต้องเป็นกาแฟแบบ
อ๋อ โอเคค่ะแล้วต้องเป็นยังไงกาแฟเพียวๆเลย กาแฟดำ
instant ที่มันเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะแล้วก็เราใช้ผสมน้ำนะอุปกรณ์ของเราก็แน่นอนต้องมีผงกาแฟแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ มีผงกาแฟเป็นผงกาแฟที่ซื้อได้ทั่วไป
ใช่มีจานสี
จานส
ของพี่ใช้เป็นจานกระเบื้องนะคะ
ี ครับผม
มีน้ำเปล่านะคะเอาไว้ผสม
น้ำเปล่า ค่ะ
มีพู่กันนะคะ
ผู้การมีหลากหลายไซส์ดินสอครับผม
แล้วก็มีดินสอนะคะแล้วก็มีตัวนี้จะเป็น MT tape หรือว่าก็คือเป็นเทปกาวนี่แหละที่มันสามารถติดตรงกระดาษของเราล็อกไว้แล้วก็พอดึงแล้วเนี่ยตัวกระดาษเราไม่เสีย
คืออะไร อ่า ล็อก อ๋อ โอเค
ตัวนี้นะคะแล้วก็แน่นอนมีกระดานวาดรูปเนาะแล้วก็กระดาษเนี่ยขอใช้เป็นกระดาษสำหรับสีน้ำค่ะเทคนิคนี้จะใช้เทคนิคการวาดรูปคล้ายๆสีน้ำเลย
กระดานวาดรูป ค่ะ กระดาษ อ๋อจะเป็นเทคนิคเดียวกับการรูปสีน้ำก็ต้องเป็นกระดาษที่แข็งๆหน่อย
ที่แข็งหน่อยก็คือตัวนี้จะประมาณ 250กรัมขึ้นไป
กี่แกรมประมาณ 250 กรัม
ค่ะของพี่ใช้300กรัมเลยสำหรับ
อันนี้ 300
จะได้แบบว่าวาดไม่ต้องกลัวว่ากระดาษจะช้ำนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ก่อนอื่นขอให้น้องเฟิร์นนะคะ
ได้ค่ะ
ติดสี่มุมแบบนี้ นี่ตัวอย่างตัวแบบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นางแบบของเรานะ <laughs> โอเค
เป็นน้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ด เออ
ค่ะก่อนอื่นร่างตัวนี้ก่อนเนาะ
ได้ไหมคะ
ได้ หลักๆคือเราจะสอนการผสมสีเนาะแต่ตัวร่างแบบเราจะร่างแบบไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอเค
วิธีการใส่สีก็คือเราก็ เทกาแฟนะคะ
ค่ะ ลงไปในจานสีเนาะ
ประมาณหนึ่งจานสี แล้วตอนผสมน้ำเนี่ยเราไม่ได้ผสมทั้งหมดนะคะเราจะค่อยๆไม่เพราะว่าเราจะไม่สามารถ
คือเราไม่ได้ต้องเอากาแฟไปใส่น้ำแล้วก็คนๆเป็นกาแฟไม่ใช่
control ความเข้มความอ่อนของสีเอาง่ายๆก็คือว่าอะไรที่เราต้องการให้มันเป็นเส้นเข้มๆก็คือเราก็ใส่น้ำน้อย
เข้มความหนา ค่ะ ค่ะ
เนื้อของน้ำกาแฟค่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูเนื้อของน้ำกาแฟมันจะข้นเนี่ยเราค่อยใช้ค่อยๆเอาพู่กันเนี่ยค่ะละลาย
ค่ะ ว่ะ
มันก็จะข้น
ตอนนี้มันก็คือเหมือนกับว่าการแบบเราค่อยๆละลายสีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสีจากธรรมชาติจริงๆอะคุณผู้ชม
ออกมา ละลายละลาย แล้วก็จะเทสเห็นไหม
มันก็จะเป็นสีออกน้ำตาล
ก็จะเป็นสี เนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลสีกาแฟค่ะถ้าเราอยากให้เขาเข้มขึ้นเราก็ผสมให้กาแฟจนเป็นเนื้อเหนียวเหนียวข้นๆแต่ถ้าเราต้องการอ่อนๆก็ใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำเยอะๆคือเทคนิคอะมันได้ทั้งสองอย่างว่าเราจะวาดสีเข้มก่อน
สีกาแฟเลยอะ ค่ะ ค่ะ บางๆ
แล้วค่อยวาดตัวสีอ่อนๆทีหลังก็ได้แต่ว่าถ้าจะทำให้มันเป็นลวดลายก็ควรจะวาดสีอ่อนก่อนคือพื้นทำ background แล้วก็ค่อยไปตัดเส้นก็ได้
เข้มก่อนก็แล้วกันเนาะ อ๋อเหรอโอเค
มันมีอีกวิธีหนึ่งนะอันนี้ครูขออนุญาต
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าจะให้แบบสีเขาเข้ากันอ่ะเราลงน้ำก่อน
อืม
เราลงน้ำก่อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเอากาแฟใส่ลงไป อ่า
อ๋อให้ลงน้ำแล้วก็เอาผงกาแฟใส่เข้าไป
ค่ะ
มันก็เริ่มเห็นเป็นแบบ สีๆแล้วอะค่ะ
อ่าใช่ใช่แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มค่ะถ้าสำหรับคนเริ่มหัดวาดรูปอะค่ะ
ค่ะ
จากสีอ่อนไปแล้วค่อยเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้มันเข้มขึ้น
อืม
จะง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเข้มแล้วเราไป ทำให้เขาอ่อนลงอะมันจะแก้ไขยาก
อืม
อย่างนี้ก็จะง่ายสำหรับคนเริ่มต้น เรียบร้อยแล้วค่ะ
อาจจะไม่ได้ดูดี <laughs> สวยเลิศเลอเหมือนอย่างที่ครูทำ
ครั้งแรกครั้งแรกค่ะอืม
ครั้งแรกคนเรามันต้องมีครั้งแรกด้วยทั้งนั้นนี่เป็นไงครั้งแรกก็สร้างงานศิลปะชิ้นใหญ่เลยคุณผู้ชมเอาล่ะวันนี้การทำวาดรูปจากกาแฟก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามีมา300กว่าปีแล้วใช่ไหมคะครูจี๊ดโอ้โหแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะสามารถเอาของใกล้ตัวอย่างกาแฟมาสามารถ
ใช่ค่ะนานมาก ได้จากความบังเอิญเนาะ
ใช่มาจากความบังเอิญด้วยแล้วก็ออกมาเป็นศิลปะก็ถ้าไปแขวนบ้านก็น่าจะน่ารักเนาะ
<chuckles> อา
สมมติใครที่สามารถวาดอะไรได้แล้วก็อยากให้ลองเอามากาแฟมาลองวาดรูปดูมันก็สวยไปอีกแบบคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณครูจี๊ดมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เฟิร์นในเรื่องของภาพวาดที่เป็นกาแฟแบบนี้ถ้าสมมุติว่าอยากที่จะมาเรียนแบบว่าศิลปะกับครูจี๊ดนี่มาได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปในที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะก็
ค่ะ
www.jeetwonder.com ค่ะ
จี๊ดวันเดอร์นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครูจี๊ดเดี๋ยวไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะไปลงเรื่องขนเรื่องแสงเรื่องเงาอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงจะได้ส่วยงามไปมากกว่านี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ได้เลยค่ะ อา นี ค่ะ
แหมคนเรานี่ก็ช่างคิดช่างสรรหาเนาะ
เขาถึงบอกไงพี่โบว่าศิลปะเนี่ยมีอยู่รอบตัวเรา
ก็จริงนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสามารถนำมาใช้นำมาประยุกต์ได้ยังไงบ้าง
ก็ไม่เห็นยากเลยติดตามดูรายการของเราทุกๆวันพฤหัสแล้วก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอตลอดอยู่แล้ว
จริงด้วยอย่างเช่นช่วงหน้านะคะช่วง Beauty Secret ค่ะเราก็สรรหาสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมค่ะ
แต่จะเป็นสิ่งดีๆความสวยความงามในด้านไหนนั้นต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยร้านเสริมสวยคามิคามิสีลมคอมเพล็กซ์ กลับเข้าสู่ช่วง Beauty Secret ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่จะทำให้สาวๆสวยๆอย่างพวกเรานะคะสวยได้ง่ายๆแบบมีสไตล์
เดี๋ยววันนี้พี่มาซี่กับพี่โบนะคะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการทำผมมาฝากฉะนั้นไปชมกันเลยค่ะในช่วง Beauty Secret ค่ะ
เย้
ช่วง Beauty Secret สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วง Beauty Secret นะคะพี่มาร์ทมีเรื่องจะปรึกษา
แล้วจ้า ว่า
เรื่องของเรื่องคือประเทศไทยบ้านเราเนี่ยมันร้อนมาก
อืม
แล้วบางทีผู้หญิงชะนีผมยาวแบบนี้ ร้อนแล้วเหงื่อออกมันติดหลังติดอะไรมันแบบหงุดหงิดอะ
อืม อืม อืม
จะต้องแบบมีวิธีแก้ยังไงให้แบบเก๋ๆไหมคะ
แหม่น้องโบเมืองไทยเนี่ยร้อนมากๆร้อนจริงๆแล้วคนผมยาวนะสังเกตหลักๆเลยนะจะมัดผมเพราะว่าไม่อยากปล่อยพอปล่อยผ่มแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านแบบว่าโอ้ยรำคาญง่ายมากๆและวันนี้แหละเป็น
อืม ใช
inspiration ที่พี่มัสซี่รู้สึกว่าเราต้องมาช่วยผู้หญิงที่ผมยาวและอยากสวยก็คือ
คือ
การไปขุดคุยผ้าพันคอผืนเก่งของเรา เพราะว่าวันนี้เราจะ DIY ทรงผมด้วยการเอาผ้าพันคอผืนสวยผืนเก๋ของเราและผืนที่แสนแพงมา adapt ให้มันเข้ากับผมและสวยงามอร่างช่างเลยค่ะน้องโบค่ะ
โอเคค่ะทำยังไงคะเริ่มเลย
เริ่มต้นเลยดีกว่า เริ่มแรกพับครึ่งก่อนของผ้า เราก็รวบวึบวึบอย่างนี้ เราเอาองศาผมของเราก่อนว่าเราชอบประมาณไหน แต่คือวันนี้พี่จะให้เอาผ้าเนี่ย adapt กับเปีย ซึ่งเราถักไปในเปียเลย มันจะได้สวยยิ่งขึ้น
อ๋อ โอเคทำไงคะ
สังเกตนะคะน้องโบว่าสองเส้นตรงสองฝั่งเนี้ยต้องให้มันเท่ากันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราถักไปในเปียเดี๋ยวมันยาวไม่เท่ากัน
อืม
ทีนี้ก็ผูกปกติ เสร็จถ้าเราอยากได้เปียตรงก็แบ่งผมแล้วก็ถักเปียตรงๆไปเลย แต่สมมุติสาวๆบางคนแบบว่าชอบให้มันหวานก็สามารถถักเบี่ยงข้างได้
อ๋อแล้วแต่ชอบ
ข้างซ้ายข้างขวา แล้วแต่ชอบแล้วก็เราก็เอาผม ช่อที่อยู่ริมสุดทั้งสองฝั่งมารวมกับผ้าอย่างนี้
อ
ใช่แล้วแต่ช่อกลางเราไม่ต้องรวม
ื ม อ๋อคือเอาผมกับผ้ามารวมกัน
ถูกต้อง
แล้วเอามาถักในเปีย
ถูกต้องแล้ว
โอ้ยเก๋จังเลยพี่มาร์ท
เป็นไงสวยไหม
โอ้โหน่ารักดี
ถ้าเกิดว่าน้องโบบอกว่าเอ้ยมันยาวลุ่มล่ามไปบางคนก็บอกโอ้ยมันยาวลุ่มล่ามสมมติน้องโบชอบโบก็ผูกโบตรงปลายตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
ให้มันจ่วยๆอีกทีนึง ทรงแรกก็เสร็จไปแล้วทีนี้ทรงที่2เหมาะสำหรับสาวเท่
ค่ะ อืม
ขั้นตอนของการทำทรงที่2
คือ
พี่ให้น้องโบมัดเป็นดังโงกก่อนจะมาดูขั้นตอนของการทำผ้าเราก็ใช้นิ้วน้องโบขยุ้มน้องโบก็ทำเองได้นะให้มันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มบนหัวเหมือนเดิม แล้วก็มัดไขว้เราไม่ได้มัดแข็งนะคะ มัดไขว้ไว้รวบขึ้นข้างบนผมอย่างนี้นี่แล้วก็ทีนี้เรามัดเงื่อนได้ละ
ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นปลายผ้าเราก็สามารถที่จะเก็บ ตรงนี้ เราก็จะมาตกแต่งด้วยการดึงออกมาได้ดึงออกมาให้มันแบบยุ่ยๆนิดนึงเผื่อแบบบางคนแบบว่าอยากให้มันปิดไรผมหมดเลยข้างหน้าแล้วก็ดึงได้นะคะ
อื ม โอเคค่ะก็ให้ feel เหมือนแบบ cool Jamaican
ใช่แล้วมันจะออกแนวแบบว่าผู้หญิงผมบ๊อบก็ทำได้ผมสั้นทำได้เหมือนบางคนเนี่ยชอบผมสั้นตัดแบบทรงผู้ชายอย่างเงี้ยแต่ก็อยากดูเก๋อยากดูสวยก็ทำทรงนี้ได้ ทรงที่3นะคะน้องโบขาเหมาะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากไปวิ่งเล่นชายทะเลค่ะเพราะว่าพี่เอาทรงนี้มาเนี่ยมันจะปล่อยชายผ้าแล้วก็ให้พลิ้วๆอย่างนี้ค่ะน้องโบ
ค่ะ อืม
เริ่มจากการเกลียวผ้าก่อน เราจะให้อยู่ตรงกลางหลังก็ได้ค่ะน้องโบหรือว่าจะให้อยู่ข้างๆก็ได้ค่ะแล้วก็เอายางมัดผม มัดเก็บ
โอเค
นี่เอาไว้ข้างหน้าอันนึงหรือข้างหลังอันนึงก็ได้อย่างนี้นะคะ สำหรับทรงสุดท้ายท้ายสุดค่ะน้องโบขามันเป็นเปียที่เราเปียมาจากตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มาไว้ตรงหางตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเหมาะกับสาวหวานที่จะไปสัมภาษณ์งาน
อืม
แล้วอยากที่แบบว่าไม่อยากให้ผมแบบดูไปโล้นๆหรือว่ามัดแค่มัดธรรมดาไปนะคะโอเคงั้นแกะผ้าก่อน
ค่ะ
เริ่มแรกสมมุติน้องโบ
ค่ะ
จะปัดมาฝั่งนี้นะคะก็คือฝั่งซ้ายมือของเราเราก็ตักผมขึ้นมาช่อหนึ่ง ตรงนี้จะใช้ skill สูงนิดนึงน้องโบก็คือแบ่งผ้ากึ่งกลางปกติปลายเท่ากันก็มาสอนไว้ใต้ผมนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราจะถักเปียเก็บผมทั้งหมดแต่สาวๆขา ตรงที่เรามัดตรงนี้อันนึงนะคะ เก็บเข้าไปด้วยแล้วก็เอาผ้า นะคะมารวบกับช่อผมที่อยู่ฝั่งขอบสุดกับกลางสุด พอผมเราหมดก็ใช้โดยการบิดเหมือนเดิม ตรงส่วนปลายสุดเราก็เอาเส้นหนึ่งที่มันยาวกว่ามาเก็บซะ
ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งน่ารักจัง
เสร็จเรียบร้อย เป็นไงล่ะคะน้องโบขาแค่ผ้าพันคอผืนเดียวก็ทำได้ตั้งหลายทรงเห็นไหมล่ะง่ายๆ
เลิศมากก็คือแบบว่าถ้าไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็หาวิธีที่จะทำผมแบบไม่จำเจ
ใช
แล้วก็
่
สามารถใช้ผ้าที่เราแบบมีอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห ทรงผมแบบนี้สวยได้ง่ายๆ แบบมีสไตล์จริงๆเลยนะพี่โบ
ใช่แล้วทริคเล็กๆแบบนี้นะคะสามารถทำตามได้แล้วสวยทุกคนเลยค่ะ
และแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้ว
ใช่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกๆวันพฤหัส บ่ายโมงครึ่ง ทาง True4U ที่เดิมค่ะ
กับ Women Talk Talk สนุกสนุกหลุดๆรั่วๆค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสภาพพิธีกรจาก Secretary ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะคะที่ The House on สาทรค่ะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ
อย่าลืมนะคะติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะที่ www.amazinggrouptvthailand.com ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ